และอัดปลาต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งคือ กด spool วัด ไม่จำเป็นครับ เพราะถ้ากด spool วัดบางทีเนี่ยคือการที่บอกว่าเราเพิ่มกำลังเบรกเข้าไป โอเคละถ้าสายปกติสายที่ over คันเราอาจจะหัก ถ้าสายไม่ over สายอาจจะขาดแต่ส่วนใหญ่แล้วคนไทย over หมดครับ over ตั้งแต่ตัวเบ็ด ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้พูดถึงตัวเบ็ดนะครับ ผมพูดแค่ คันแค่สาย ตอนหลังมีอีกนะครับ คนไทย over ตัวเบ็ดด้วยนะ นึกออกไหมครับเหยื่อปลั๊กทุกตัวกูซื้อมากูเปลี่ยนเบ็ดเลย ก็นี่คือนี่คือคนไทย ซึ่งผมด้วยนะ ไม่ใช่บอกว่าคนคนอื่นทำผมก็ทำนะ ผม over ตัวเบ็ดผม over สายผม over คันคันเบ็ดผมไม่ over รอกไม่ over คันเบ็ดคือสู้ไม่ over action รอก ไม่ over เบรก เบรกในที่นี้ความหมายคือคันสิบยี่สิบเนี่ย วัดซะเอิกวัดประมาณเนี้ยเอาอยู่ ปลาลากออก ปลาลากออกได้ ใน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 ระดับหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วปลาจุดไหนที่ลากออกก็คือปลาที่มีน้ำหนัก ปลาใหญ่ๆหน่อย ไม่ใช่ว่าตั้งเบรกปลาไซโลก็ลากออกไม่ใช่นะ เหมือนง่ายๆเขาบอกว่าเบรกแรงดึงห้าห้ากิโลแบบเนี้ย บางคนถามพี่อัดปลาได้ห้าโลหรือแปดโลได้ไหมไม่ไม่เกี่ยวนะ นั่นคือแรงดึงแรงทำณขณะนั้นก็คือแรงดึงที่เครื่องวัดเนี่ยวัดว่าเบรกตัวเนี้ยอ่ะ max มันอยู่ที่ห้ากิโล แรงดึงห้ากิโล ไม่ได้บอกว่ารับน้ำหนักกระชากจากปลาห้ากิโล นึกภาพออกเนาะ ดังนั้นพอเวลาเราเล่นจริง เบรก เบรกถือว่าสำคัญ สวัสดีครับพี่ตั้ง ใครที่กด spool วัดอยู่เปลี่ยนพฤติกรรมนี้ ก็ดี เพราะว่าที่แน่ๆ เรากดฟิกด spool ตัวแกน spool อ่ารับภาระหนึ่งละ สายก็เพิ่มภาระให้สาย คันเพิ่มภาระให้คัน เนี่ยครับปัญหา ปัญหาของน้องๆที่จะเจอ